กรรมบันดาลตอน ไอ้เสือทา เรียบเรียงโดยคุณประเสริฐ อทินนาทานาเวรมณี ซึ่งเป็นศีลข้อที่สอง คือห้ามไม่หยิบนำเอาถือเอา หรือลักพาสิ่งของที่เขาไม่อนุญาต ไม่ว่าจะเป็นสังหาริมทรัพย์ หรืออสังหาริมทรัพย์ก็ตาม ผู้ใดฝ่าฝืนย่อมได้รับโทษทัณฑกรรมตามสมควร หนักบ้างเบาบ้างตามแต่เหตุของการกระทำนั้น สถานเบาก็ติดคุกติดตาราง หรือยอมใช้ทรัพย์สินของตนเองแทนสิ่งที่ตัวเองได้กระทำนั้น ถ้าสถานหนักหรือหนักมากก็ถึงขั้นฆ่ากันตาย ดังรายที่กระผมจะเล่าให้ฟัง เพราะมันเป็นผลกรรมที่สนองตอบ อันเกิดขึ้นให้ผลแบบต่อเนื่องกันโดยตลอด เหตุการณ์ล่วงมาแล้ว 40 ปี นายทาแกเป็นราษฎรบ้านหนองแวง แกเป็นนักเลงหัวไม้ ชอบลักวัวลักควายหลอกลวงต้มตุ๋นสารพัดจนมีเพื่อนฝูงทั้งบ้านใกล้บ้านไกล ที่เป็นเพื่อนทั้งนักเลงด้วยกันบ้าง เพื่อนที่ไม่เป็นนักเลงบ้าง สมัยนั้นนักเลงมีอิทธิพลมาก เนื่องจากการดูแลรักษาความสงบของฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองยังไม่ทั่วถึงเท่าที่ควร พวกนักเลงจึงได้พากันลักจี้ปล้น โดยไม่คำนึงถึงว่าการกระทำของพวกตนนั้นสักวันหนึ่งมันจะให้ผลเข้าจนได้ นายทาได้พาพวกของตนไปลักวัวควายแถวหมู่บ้านทางอำเภออากาศจังหวัดสกลนคร เมื่อได้แล้วก็จะไล่ลัดเลาะมาทางพังโคนจาริตเข้าส่องดาวบ้านเกิด ตัวไหนอ้วนพีก็พากันฆ่าชำแหละเนื้อแบ่งกันไปทำอาหารกินกัน เพราะต้องเหน็ดเหนื่อยมา 2-3 วันกว่าจะมาถึงบ้าน ที่เหลือก็เอาไปขายส่งต่อให้นักเลงแถวอำเภอหนองหานมารับช่วง ซึ่งแต่ละครั้งนายทาพาพวกไปลักขโมยมา 7-8 ตัว อาชีพนี้ทำรายได้ให้กับนายทาและพวกเป็นอย่างดี เมื่อใดเจ้าของควายกับเจ้าหน้าที่ตามมาหานายทา นายทาก็ปฏิเสธเสียว่าไม่รู้ไม่เห็น หรืออีกอย่างก็จะรับสืบเสาะหาให้ เมื่อได้ข่าวแล้วก็จะไปบอก อยู่ต่อมา 2-3 วัน นายทาก็ไปบอกเจ้าของควาย บอกว่าเห็นแล้วเจอแล้ว แต่เขาให้ไถ่ถอนนะ เจ้าของควายก็ยอมตกลงไถ่ถอนแต่ละครั้งครั้งละประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท เมื่อใดเจ้าของควายตามไม่ทัน หรือดูลู่ทางว่าเจ้าของควายเล่นไม่ซื่อก็ปฏิเสธเสียส่งควายไปขายทางอื่น ถึงแม้เจ้าของควายจะรู้อยู่ว่าควายของตนตกอยู่ในมือของพวกนายทา แต่ก็ไม่มีปัญญาจะเอากลับคืนมาได้ การยึดอาชีพทางเป็นโจรของนายทาก็ทำให้ชื่อเสียงของนายทาโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ ใครๆเห็นหน้าหรือแต่ได้ยินชื่อก็กลัวหัวหด ไม่กล้าพบหน้าด้วยแล้ว ฉะนั้นนายทาจึงได้เลื่อนตำแหน่งกลายมาเป็นเสือทา ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเด็กน้อยพากันหวาดกลัวเสือทาเป็นอันมากในสมัยนั้น ซ้ำเสือทาและพวกยังมีอาวุธปืนครบมือทุกคน และเป็นปืนที่ทันสมัยเสียด้วย บางครั้งพวกเสือทาออกไปหาลักควาย เมื่อหาไม่ได้ก็ปล้นเอาเสียเลย ได้ทั้งควายได้ทั้งเงิน มีครั้งหนึ่งพวกเสือทาพากันไปปล้นชาวบ้านดอนเขือง เพราะสืบทราบมาว่าบ้านหลังหนึ่งมีเงินจากการเพิ่งขายนามาได้ 4-5 วัน เป็นเงินจำนวนถึง 20,000 บาท และเงินจำนวนนั้นคงจะเก็บไว้อยู่ในบ้าน เสือทาก็เรียกลูกน้องมาทำการวางแผนปล้นครั้งนี้ เมื่อได้ฤกษ์แล้วก็พากันออกเดินทางมุ่งไปสู่บ้านดอนเขืองทันที พอไปถึงก็เป็นเวลาพลบค่ำชาวบ้านกำลังรับประทานอาหาร บางครอบครัวก็กำลังทำกับข้าว เมื่อไปถึงบ้านหลังนั้น เขากำลังรับประทานอาหารเย็นอยู่พอดี เสือทาก็ออกคำสั่งให้ลูกน้องปฏิบัติตามแผน เมื่อสิ้นคำสั่งทุกคนก็กระจายกำลังการออกล้อมบ้านไว้ และมีคนอีกกลุ่มหนึ่งบุกขึ้นไปบนบ้าน ต่อจากนั้นไม่นานก็มีเสียงตะโกนออกมาจากปากของไอ้ฟองว่า เฮ้ยหยุดทุกคนอย่ากระดุกกระดิก ส่วนเสือทาก็ขึ้นมาและตรงไปยังหัวหน้าครอบครัวพูดว่า เอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนวะ ไปเอาออกมาให้พวกข้าเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ฝ่ายหัวหน้าครอบครัวตอบมาว่า เงินไม่มี เสือทาพูดกระชากเสียงดังๆ เงิน 20,000เอาซ่อนไว้ที่ไหนวะ ฝ่ายเจ้าบ้านก็ตอบมาว่า เอาไปฝากไว้ธนาคารตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว ฝ่ายเสือทาไม่เชื่อ จึงสั่งลูกน้องให้เอากระด้งเจาะให้เป็นรูกว้างพอหลวมหัว แล้วใส่ลงไว้ที่คอของหัวหน้าครอบครัว เมื่อถามไม่บอกความจริง ไอ้ฟองเป็นคนหมุนกระด้งในคอทำให้หัวหน้าครอบครัวต้องเจ็บปวดทรมานยิ่งนัก แม้หัวหน้าครอบครัวจะบอกความจริงให้แล้ว พวกเสือทาก็ไม่ยอมเชื่อ พากันเข้าไปในห้องนอน หรือค้นหาทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ได้เงินไป200 บาทอยู่ที่กระบอกไม้ไผ่ ในสมัยก่อนนั้นเขาจะนำเอาไม้ไผ่มาทำเป็นกระบอก แล้วทำฝาปิดไว้ใส่เอกสารเป็นต้นว่าใบเกิดทะเบียนบ้านเอกสารสำคัญทางราชการ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงสาบเข้าไปกัดกินทำลาย ชั่ววินาทีต่อมาเหตุการณ์ตอบสนองก็เกิดขึ้น โดยมีเสียงแผดลั่นปังดังขึ้น จากเสียงหนึ่งเป็นอีกหลายเสียง ซึ่งทำความตกตะลึงให้กับพวกของเสือทา เมื่อได้สติเสือทาก็สั่งลูกน้องยิงต่อสู้แล้วก็ถอย เมื่อหมดเสียงปืนดังปรากฏว่าลูกน้องของเสือทาตายไป3 คน บาดเจ็บอีก3 คน เสือทาและลูกน้องที่รอดเหลือจากการถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับกุมก็ได้แยกกันไปอยู่คนละทิศคนละทาง ซึ่งต่อมาก็ได้รับผลแห่งการกระทำในครั้งนี้ไปตามๆกัน โดยคนหนึ่งไปอยู่แถวโคราชได้ระยะหนึ่งก็ถูกเขายิงตาย อีกคนหนึ่งไปอยู่อุดรและก็ถูกรถชนแต่ไม่ถึงกับตาย เพียงแต่เสียสติและร่างกายพิการ และมีอาการปั๊มปั๊มเป๋อเป๋ออยู่จนตราบเท่าทุกวันนี้ ส่วนเสือทาก็ไม่ได้ไปไหน คอยแต่หลบหลบซ่อนซ่อนเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา 2-3 ปีต่อมาชื่อเสือทาก็ค่อยเลือนหายไป เพราะแกหมดพิษสงแล้ว แกหยุดสร้างหยุดกระทำในสิ่งที่แกเคยทำมาหาอยู่หากินตามประสาชาวบ้าน ไม่ไปลักของใคร ไม่ไปปล้นจี้ใครอีกแล้ว ถ้ามีเจ้าหน้าที่มาถามหาเสือทา เพื่อนบ้านบรรดาชาวบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงก็จะบอกไปว่าเสือทาไม่อยู่แกหนีไปอยู่ที่อื่นตั้งนานแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะกลับไป เมื่ออยู่ต่อมาจะเป็นเพราะอำนาจผลกรรมเก่าของแกตามมาทันก็ไม่รู้ได้ วันหนึ่งแกไปชวนเพื่อนชื่อสิงห์อยู่ที่ส่องดาว นายสิงห์คนนี้เป็นคนดี นายทาชวนนายสิงห์ไปซื้อหมูที่บ้านจำปา คนเขาบอกว่าหมูในหมู่บ้านแถวนั้นราคาถูก ถ้าซื้อไว้และเอามาขายต่อแถวบ้านเราคงจะมีกำไรอยู่บ้าง ทั้งสองคนตกลงกัน แล้วก็พากันออกเดินทาง กว่าจะถึงบ้านจำปาก็เป็นเวลาใกล้ค่ำเมื่อเดินมาใกล้ถึงบ้านจำปาก็พากันแวะเข้าไปเถียงนา เพื่อนที่ริมทางและเพื่อนนายทาคนนี้แกมาเลี้ยงเป็ดและไก่อยู่ที่นาเป็นประจำทุกๆปี ทั้งสามก็นั่งสนทนาถามข่าวคราวซึ่งกันและกัน และก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆ ในขณะที่ทั้งสามกำลังสนทนากันเพลินอยู่นั้นก็ปรากฏว่านายทาเหลือบไปเห็นเงาเงาหนึ่งกำลังเดินเข้ามาทางข้างหลัง เมื่อเหลียวไปรอบข้างก็เห็นอีก 2-3 เงากำลังเดินเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็มีเสียงตะโกนถามขึ้นว่า เสือทาอยู่ไหม ด้วยสัญชาตญาณของเสือเมื่อเห็นว่าบรรยากาศไม่สู้ดี มันก็นิ่งอึ้งและก็เตรียมตัวที่จะกระโจนหนีอย่างรวดเร็ว แต่ทันใดนั้นเสียงมัจจุราชก็คำรามลั่นปังติดต่อกัน3 นัด ร่างของเสือทาก็ทรุดหวบลงกับพื้นดินทันที แต่ช่วงวินาทีที่ไล่เลี่ยกันเสียงมัจจุราชก็ดังขึ้นอีก2 นัด แล้วร่างของนายสิงห์ก็แน่นิ่งไป เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างสงบลงจะหาผู้คนมาเอ็ดอึงและมุงดูก็หาไม่ได้ ชาวบ้านชาวช่องเมื่อได้ยินเสียงปืนต่างก็เข้าบ้านเรือนของตนปิดประตูลงกลอนดับฟืนดับไฟไม่ให้มีแม้แต่เสียงจะเล็ดลอดดังขึ้นต้องคอยระมัดระวังตัวใครตัวมันเพราะพวกเขาหวาดกลัวอิทธิพลพวกโจรในสมัยนั้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว น้ำค้างแผ่วผิวพร่างพรมลงสายลมพลิ้วอ่อนๆพัดตอนดึกความรู้สึกเจ็บปวดแปลบหนาวท่ามกลางรัตติกาลที่เงียบสงัด ทำให้สติสัมปชัญญะของนายสิงห์ค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นจึงรู้ว่าตัวเองยังไม่ตาย แล้วแกก็คลำดูตรงที่มันรู้สึกแสบๆที่หน้าอกมีเลือดไหลออกมาซิบๆเมื่อแกตรวจดูจึงรู้ว่าลูกกระสุนเฉียดไปออกทางด้านขวาและแกก็รู้สึกแสบที่ท้องซึ่งมีเลือดไหลเล็กน้อยลักษณะกระสุนเฉียดออกไปทางด้านเดียวกัน แกก็พยุงกายลุกขึ้นเดินไปเดินมาดูว่าพอจะไปได้ไหม เหลือบไปมองดูเพื่อนซึ่งนอนหมดลมหายใจอยู่ข้างหน้าแกก็ปลงอนิจจังว่าไปดีเถิดเพื่อนเอ๋ย แล้วนายสิงห์ก็เดินตัดลัดทุ่งนามาบ้านญาติพี่น้องซึ่งอยู่ใกล้ๆแล้วเขาก็ช่วยนำแกส่งโรงพยาบาล ส่วนเพื่อนนายทาผู้ที่ลวงนายทาไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฆ่านั้นภายหลังต่อมาก็ถูกลูกน้องนายทาตามไปฆ่าตาย เพราะเกรงว่าเพื่อนนายทาคนนี้อาจจะเป็นสายให้กับตำรวจเมื่อลวงนายทาไปฆ่าได้ก็คงจะตามเก็บคนอื่นๆได้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นลูกน้องของนายทาจึงจัดการฆ่าตัดตอนเสียก่อนแต่ก็น่าแปลกอีกไม่นานต่อมาลูกน้องของนายทาคนนี้ก็ถูกหมูป่าขวิดตายเพราะไปไล่หมูป่ากับเพื่อนยิงหมูถูกแล้วแต่หมูมันไม่ตายก็เลยถูกหมูป่าจู่โจมเข้าขวิดจนถึงแก่ความตายช่างเป็นบาปกรรมอันต่อเนื่องกันเสียจริงๆข้างฝ่ายนายสิงห์เมื่อรักษาพยาบาลตัวอยู่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจไปอายัดตัวไว้เมื่อหายแล้วสืบดูก็รู้ว่าแกไม่มีความผิด เพราะแกเป็นคนดีไม่เคยก่อกรรมทำชั่วมาก่อนชาวบ้านชาวช่องบ้านใต้บ้านเหนือก็นับหน้าถือตา ทางราชการก็รับการรักษาพยาบาลให้ฟรีและทำขวัญให้เพื่อเป็นการปลอบอกปลอบใจนายสิงห์และครอบครัวญาติพี่น้อง ก็นับว่าสมควรแล้วมิใช่หรือครับว่าคนที่กระทำแต่สิ่งที่ดีงามไม่เคยเบียดเบียนใครถึงแม้จะได้รับอันตรายก็ไม่ถึงกับต้องเสียชีวิตแล้วก็มีคนอื่นเขาแสดงความเห็นอกเห็นใจบริการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ผิดกันกับคนที่ประพฤติชั่วผิดศีลผิดธรรมแล้วผลกรรมทางชั่วก็ตามสนองเห็นทันตาดังเรื่องของเสือทาและพวกของแกฉะนี้ และสำหรับกรรมบันดาลเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่ากินเขียดเรื่องโดยคุณสุนันทา เรื่องที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของกรรมคำว่ากรรมนั้นก็คือการกระทำพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่า กัมมัสสะโกมหิเรามีกรรมเป็นของของตนกัมมทายาโทเราเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นกัมมโยนิเราเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกัมมพันธุเราเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโนเราเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยยังกัมมังกริสามิเราจะกระทำกรรมอันใดไว้กัลยาณังวาปาปกังวาดีก็ตามชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้ มนุษย์เราทำกรรมอันใดไว้ก็จะได้รับผลแห่งกรรมนั้นทุกคนจงอย่าประมาทควรกระทำแต่กรรมดีเพื่อผลกรรมดีนั้นๆจะได้ตอบสนองหากผู้ใดทำแต่บาปกรรมก็จะได้รับวิบากกรรมนั้นดังเรื่องของนายวิชัย เขาเป็นน้าของข้าพเจ้าเป็นคนดีเรียนหนังสือก็เก่งเมื่อเรียนจบในสมัย20กว่าปีก่อนนั้นก็ได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการไปประจำอยู่ที่ต่างจังหวัดมีผลงานดีในเวลาเพียงไม่กี่ปีก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมาเป็นปลัดอำเภอ ต่อมาไม่นานก็ได้แต่งงานกับนางวิวันอยู่กินกันมาไม่นานก็มีบุตรชายคนหนึ่งหน้าตาน่ารักสติปัญญาเฉลียวฉลาดหลักแหลมเป็นที่รักใคร่ของปู่ย่าและเพื่อนบ้านมาก นายวิชัยเป็นคนดีทำงานสุจริตซื่อตรงเขาและภรรยาอยู่กินกันอย่างเรียบง่ายไม่ถือตัวช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เสมอทำให้ชาวบ้านรักใคร่เขามากเป็นกุศลส่งให้เขามีบุตรที่ดีสืบสกุลเป็นที่เชิดชูแก่วงตระกูล เมื่อบุตรคนโตอายุได้6 ขวบนางวิวันได้ตั้งท้องลูกคนที่สอง ซึ่งสองสามีภรรยาก็หวังว่าลูกในครรภ์จะเป็นลูกสาวที่มีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู และแล้ววันหนึ่งขณะที่นางวิวันนอนหลับก็ได้ฝันไปว่าเธอได้ไปเที่ยวณที่แห่งหนึ่งเป็นที่สนุกสนานเพลิดเพลินมาก ในขณะที่เดินเที่ยวอยู่นั้นก็ปรากฏว่ามีเขียดตัวหนึ่งกระโดดมาจากที่ไหนก็ไม่ทราบมาเกาะที่กระเป๋าของเธอ เธอทั้งเกลียดกลัวและขยะแขยงเขียดตัวนั้นมากก็ร้องขึ้นสุดเสียงจนตกใจตื่น นายวิชัยซึ่งนอนอยู่ข้างๆก็พลอยตกใจไปด้วยเกรงว่าภรรยาจะเป็นอะไรไปแต่พอรู้ว่าเป็นเพียงฝันร้ายเท่านั้นเขาก็บอกให้เธอนอนต่อเสียแต่นางวิวันก็นอนไม่หลับรู้สึกว่าจิตใจไม่เป็นปกติเลย พอรุ่งเช้าเธอก็ได้เล่าความฝันให้เพื่อนบ้านฟังเพื่อนบ้านที่มีอายุมากก็บอกให้เธอไปทำบุญใส่บาตร แล้วให้กรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร หากเคยมีเวรกรรมกับเขาก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันเถิดอย่าได้ตามมาจองเวรกันอีกเลย แต่เธอดูเหมือนจะไม่เชื่อเพราะเธอเป็นคนสมัยใหม่ที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องของเวรกรรม ซ้ำยังนึกขบขันในใจด้วยแล้วเธอก็ไม่ได้ทำบุญตักบาตรกรวดน้ำตามที่เพื่อนบ้านผู้หวังดีได้แนะนำ แล้วก็ได้ลืมเรื่องความฝันนั้นไปเสียนานพอสมควร ต่อมาเธอท้องได้ประมาณ 3-4 เดือนวันหนึ่งก็นึกอยากจะรับประทานเนื้อเขียดมากและต้องการเขียดตัวเป็นๆมาฆ่าเสียด้วยถึงแม้ว่าจะมีคนห้ามปรามว่า คนท้องคนไส้ให้ทำแต่สิ่งที่ดีทำบุญทำทานจะได้เป็นการกุศลแก่ลูกในท้องอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยของอื่นๆมีกินเยอะแยะไป การที่เอาเลือดเนื้อชีวิตของเขามาต่อชีวิตเรานั้นมันเป็นบาป สัตว์ทั้งหลายเมื่อความตายมาถึงก็ย่อมจะต้องกลัวเหมือนคนนั่นแหละย่อมจะรักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งนั้นถึงแม้จะไม่ได้กินเนื้อเขียดเราก็คงไม่ตายหรอกให้หาของอร่อยอย่างอื่นมากินแทนกันโดยไม่ต้องไปฆ่าเอาชีวิตมันก็ได้ แต่ก็ไร้ผลเธอไม่ฟังคำตักเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ที่หวังดีเธอพูดให้เพื่อนฟังว่า ไม่ได้กินเนื้อเขียดเหมือนใจจะขาดมันกระวนกระวายหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูก นี่แหละกิเลสความอยากของมนุษย์เป็นเช่นนี้เธอจึงได้ไปหาเขียดเป็นๆมาจับฆ่าถลกหนังและจัดการนำเนื้อเขียดมาปรุงอาหารรับประทานอย่างอร่อยจนสมใจอยาก เมื่อได้กินแล้วก็อารมณ์ดีเธอจึงเป็นเพชฌฆาตเขียดอยู่เสมอในระหว่างที่เธอตั้งครรภ์จนกระทั่งอายุครรภ์ของเธอครบ9 เดือนก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลของจังหวัด นายวิชัยดีใจมากเมื่อพยาบาลมาบอกว่าคุณได้ลูกสาว เขาดีใจรีบเข้าไปดูแต่เมื่อเห็นหน้าลูกน้อยที่เพิ่งคลอดออกมานั้น เขาถึงกับเขาอ่อนนับเป็นเรื่องประหลาดเหลือเกินเพราะว่าลูกสาวของเขานั้นมีหน้าตาและเนื้อตัวเหมือนกับเป็นเขียด แม้จะมีอาการครบ32ประการแต่ขาทั้งสองของทารกน้อยผอมบางเรียวเล็กและขดพับอยู่เหมือนกับขาเขียดไม่มีผิด เมื่อนางวิวันเห็นทารกน้อยเกิดใหม่เป็นเช่นนั้นถึงกับร้องไห้โฮแต่มันก็ไม่มีประโยชน์อันใดเลยมันสายเกินไปถึงแม้เพื่อนบ้านจะปลอบใจว่าหากโตขึ้นอาจจะหายก็ได้สองสามีภรรยาก็หวังเช่นนั้น แต่บัดนี้หนูน้อยผู้น่าสงสารผู้เกิดมาใช้กรรมอายุเกือบ6 ขวบแล้วก็ยังเดินไม่ได้ขาทั้งสองข้างยังเรียวเล็กเวลานั่งก็พับแบะเหมือนกับกบเขียดแม้ว่าญาติมิตรและพ่อแม่จะพยายามรักษาแล้วก็ตาม นี่แหละกรรมลิขิตวิบากกรรมตามมาหาให้เห็นกันในชาตินี้ทีเดียวดูกันเถิดขนาดฆ่ากบเขียดตัวเล็กๆบาปกรรมก็ยังตามสนองทันตาเห็น แล้วผู้คนสมัยนี้ที่โกรธกันฆ่ากันง่ายๆโกรธคนนั้นแค้นคนนี้ก็ฆ่าเขาตายเพื่อล้างแค้นไม่นึกถึงบาปกรรมกันบ้างหรืออย่างไร แม้เวรกรรมจะตามสนองในไม่ช้าและจะต้องชดใช้บาปกรรมหนักกว่าการฆ่าเขียดอีกมากแล้วก็ตามยังจะต้องไปตกนรกชดใช้เวรกรรมที่เคยก่อเคยสร้างไว้ไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติจึงจะพ้นจากทุกข์ทรมานนั้นไปได้ ฉะนั้นเราทุกคนควรจะเชื่อกฎแห่งกรรม และไม่ว่าจะกระทำอะไรก็ให้ไตร่ตรองใคร่ครวญนึกคิดให้ดีเสียก่อน เพราะหากเรากระทำผิดไปแล้วยากที่จะแก้ไข ไม่มีใครจะช่วยให้เราพ้นจากวิบากกรรม เราจงเป็นผู้มีสติรู้ตัวรู้อารมณ์ตนตลอดเวลาพิจารณาให้ดีแล้วเราจะได้กระทำแต่กรรมดี และก็กรรมดีนั่นเองจะเป็นผลตอบสนองย้อนกลับมาหาตัวของเรา